เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาพระมหาธินาถคติโรอยู่ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน ประจำวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้มหาวิหารพุทธปรินิพพานก็ยังต่อเนื่อง และบันทึกประวัติการสร้างมหาวิหารไปพร้อมด้วย แต่เช้าเลยนะแต่เช้าเลยก็เห็นแล้ว ช้อนสุวิมลสังรำมาแล้วต้อยสมานเพียขันธามาแล้ว แล้วก็ ทีมประตู โยมเหลียวโยมคมก็นำประตูลงมาเตรียมไว้แล้ว เมื่อเช้านี้นะขนประตูมันมาแล้ว และทีมช่างชอบนะชอบก็มาแล้ว มีชอบมีโอ มีวินัยมีหน่อยนะ ก็เป็นทีมที่ เข้าแบบตอนนี้นะกำลังเข้าแบบกัน แล้วก็กำลัง รื้อเอาไม้อัดไปใช้กันบางตัว เดี๋ยวเราหาไม้อัดใหม่มาแต่ตัวนี้รื้อไปใช้ก่อน ต้อยเพียคันชามาดูงานแล้ว เมื่อคืนนี้เขาก่อกันถึงตีหนึ่ง ก่อถึงตีหนึ่ง โอ้โหไม่ธรรมดา สองช่องนี้เต็ม เพิ่งเห็นเต็มเต็มตาวันนี้แหละด้วยฝีมือพวกที่ไม่หลับไม่นอน เออพวกที่ไม่หลับไม่นอนเมื่อคืนนี้นะ ได้เห็นเต็มเต็มตาว่าโอ้โหเต็มช่องแล้วเป็นอย่างนี้นะ เต็มช่องแล้วเป็นแบบนี้นะ เห็นเต็มเต็มตาเลยนะ เริ่มเบอเทิมเลย กับด้านล่างไปถึงด้านบนนี้ จากนี้ขึ้นไปก่อขึ้นไปก่อขึ้นไป ใช้อิฐมวลเบาช่องหนึ่งนี่ก็หลายคันรถอยู่นะอืม เยอะทีเดียวนะแล้วก็ทีมเมื่อคืนนี้ยังอยู่กับเรา หนึ่งเหมย สมนึกแล้วก็วารุณีก็อยู่ แล้วก็บัญชาทองเจ้าจันทร์แล้วก็ดวงฤทัยขิงสันเทียก็อยู่ ผาหนูสุรศักดิ์เติมงามก็อยู่ ผาเสริฐเสริฐช้างไทยกมลชนกมิตรสูงเนินก็อยู่ เรียกว่าทีมนี้ยังอยู่กันนะ มีแสงดาวกองสันเทีย ก็อยู่นะ ก็เติมแรงกันเข้ามากันนะลูกศิษย์ลูกหา เติมแรงเติมลมกัน สามเณรภูเบศเริ่มที่จะ เตรียมรถเข็นอิฐเข้ามาแล้วนะ ดูสิไม่มีอิฐสักก้อนเลยในนี้ เกลี้ยงแบบไม่มีเหลือเลย อิฐเป็นรถรถ <laughs> ซุ่มก่อกันทั้งวันทั้งคืนไม่หลับไม่นอนนะ สามเณรน้อยเตรียม เตรียมละเตรียมแล้วที่จะขนนะ สมเกียรติกองสันเทียก็มาเพิ่มกำลังนะ มาเพิ่มกำลังมาแล้วสมเกียรติสมเกียรติกองสันเทีย ไอ้หน้างานนะ ช่างแดงก็เริ่มขึ้นมาแล้ว เริ่มจะปีนขึ้นไปด้านบนๆแล้วนะ ด้านบนๆก็จะมีผูกอะโคสิตาเขาก็จะผูกของเขาแต่เช้าทุกวันนะ ลุยงานกันนะส่วนวันนี้ตานีไปอัดเพลงสร้างเพื่อแผ่นดินเพราะว่าสายชนเขาอยู่ชัยภูมิติดโควิดมาอัดไม่ได้ ก็เลยให้ตานีไปอัดบทคุณงามความดีบทนี้ เสียเนี่ยสมเกียรติมาละนะ ขับมอเตอร์ไซค์มาบอกว่าน้ำมันปิกอัพมันแพง แม้แต่แข้งขาไม่ดีแต่หัวใจดีนะ แม่ชีรตินขึ้นมาแล้วแม่ชีรติน ขึ้นมาแล้วนะ ก็อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคน เห็นหน้างานคนใดก็ก็พูดถึงคนนั้นไปก่อนนะ วันนี้เราจะเข้าแบบบัว บริเวณซุ้มประตู ทางออกของมหาวิหารพุทธปรินิพพาน และมีการผูกคาน บริเวณทางออกมหาวิหารพุทธปรินิพพาน ด้วยเช่นเดียวกัน มีการตัดเหล็ก มีการ ผูกเหล็กหาระดับคานกันในวันนี้ในจุดนี้ ส่วนทีมก่อ รอพ่อประสิทธิ์ น้อมน้อมขึ้นมาแม่ลิ้นทองหลานแป้ง ก็คงจะก่อช่องนี้ ดูเมื่อคืนนี้ว่า พวกที่ชักลอกเอาอิฐขึ้นไป แขนหล่อยหรือยัง <laughs> ภาษาเขาเรียกว่าแขนหล่อยนะ <coughs> เพราะว่ามีหลายคนเชิดใจทนนี่ก็ยังอยู่นะยังอยู่กับเรา เชิดนี่อยู่มาหลายวันแล้วนะ หลายวันแล้วเชิดใจทน และปราณีไม้เจียวกลาง และคนที่ชักขึ้นไปเนี่ยสาวขึ้นไปเนี่ยแขนลอยหรือยัง เมื่อวานนี้ช่องใหญ่นี้เต็มเต็ม จัดเต็มเลยนะ เรียกว่าจัดเต็มช่องใหญ่นี่เลยนะ ก็เรียกว่าสำเร็จจริงๆเสียด้วยนะเอาสิ กับศิษย์สายแข็ง เป็นไม่เป็นก็ไม่รู้ละเมื่อวานนี้พากันก่อแล้ว เริ่มต้นใหม่ของชีวิตนิว <laughs> เป็นผู้ใหม่ทุกๆวันหมายความว่า ไม่เป็นก็ทำให้เป็น ไม่รู้ก็ต้องเรียนให้รู้ ไม่ทราบก็ต้องเงี่ยหูฟังให้ทราบนะ ไม่ไม่ได้ก็ต้องทำให้มันได้นะ <laughs> เราต้องทำให้ได้ <laughs> ทุกคนก็สามารถทำ แต่ละคนนั้นไปได้เหมือนกันนะ สามเณรนี่ก็อย่าพักอย่าผ่อนนะ มาช่วยกันทำนะ เดี๋ยวพระท่านก็ขึ้นมาหลวงพ่อชุ่ม แล้วก็นาคเดี๋ยวก็ขึ้นมากัน ทยอยทยอยขึ้นมากันนะ นี่มหาวิหารพุทธปรินิพพานสร้างเพื่อแผ่นดินนะ บุญนี้เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ มหาวิหารพุทธปรินิพพานเกลือไกลนะ ก็จะได้ทำกันในวันนี้อีกต่อเนื่องกันนะ ก็จะมีช่องนี้ให้เต็มในช่องนี้ ทีมก่อก็จะมาเกาะช่องนี้นะ ก็ เนนประดุกเรียกเรียกโอมาเลยเรียกโอมา เรียกโอมาจะให้ก่อช่องนี้เพราะว่าคนดึงอิฐมีมาแล้วนะ เรียกโอมามาเตรียมการตรงนี้ลูกนะ ก็จะ สู้แรงถวายแรงกันในบริเวณนี้วันนี้นะ อันนี้รวมพลังกันทั้งคนทั้งนกยุงทั้งกระรอกกระแต เอามาหมดละ ตัวไหนที่อยู่ในวัดเชิญมาหมด อัญเชิญอารัธนามาช่วยกัน ทำให้สำเร็จ ดังที่เรามุ่งหวังและตั้งใจ ปั่นปูนเลย อ้าวปูนหมดแล้วเหรอ ไม่ใช่ปูน สร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพานกัน เป็นเรี่ยวเป็นแรงเป็นกำลังกัน ให้สำเร็จกัน ในวันนี้ณเวลานี้เดี๋ยวนี้นะ ก็ถึงงานวันนี้จะต้องได้ไปอีก วันนี้แน่นอนผังผนังใหญ่ๆข้างบนนู้น ก็คิดไว้ในใจนะ กระยิมกระยิมไว้ในใจว่า ลึกๆนะว่าวันนี้ต้องได้เยอะ แล้วก็ให้ทุกคนได้ทำงานด้วยความปลอดภัย ได้งานเยอะ ได้งานน้อยก็ไม่สำคัญเท่ากับลูกศิษย์ที่มาถวายงานแล้วปลอดภัย อันนี้เป็น เป็นจุดสำคัญของการงานเลยนะ เป็นจุดสำคัญของหน้างานเลยนะ ก็จะได้ทำงานกันให้ปลอดภัยให้เป็นงานที่ ที่สำเร็จประโยชน์ลุล่วงไปด้วยดีด้วยกัน อนุโมทนาสาธุกับหลายๆคนที่ขึ้นมาหน้างานกันแล้ว ช่างแดงขึ้นไปแล้วนะ วันนี้มี มัดตาข่ายไหมช่างแดง เยอะไหม อ้าวเยอะช่างแดงเตรียมมาเยอะแล้วอ้าวแม่ชีสุปินาธรรมา หรือว่าโคสิตาก็ทราบแล้วนะ และคานด้านโน้นของต้อยสมานเพียกัญชาก็ ก็พร้อมที่จะให้ ให้ให้ผูกคานได้เช่นเดียวกันก็ดูดูหน้างานก็เยอะนะ การก่อก็วันนี้อิฐมวลเบา อิฐมวลเบามาส่งอีกหนึ่งเที่ยวในวันนี้ และยังเหลืออยู่ตรงล่างนั้นประมาณสัก สองพาเลท สองพาเลทสามพาเลทประมาณนี้ แล้วก็มาส่งในภาคเช้าแล้วก็ภาคบ่ายอีก ก็คิดว่า ก็น่าจะเป็นไปได้นะ ส่วนด้านบนบน ฝ้าเพดานแม่ชีนรินทา ก็แต่งปูนไปได้เยอะแล้วเหมือนกันนะ แต่งปูนไปได้เยอะแล้วเหมือนกัน ทยอยสู้ทยอยทำ เหมือนเหมือนเราทอเสื่อหรือตำเสื่อตำหูกนะตำไปตำไปมันก็สั้นเข้าสั้นเข้าสั้นเข้าสุดท้ายก็สำเร็จ อันนี้มันก็หดเข้าหดเข้า เหมือนหว่านแหหว่านไปแล้วก็ดึง จอมแหมันก็รวบเข้ารวบเข้า สุดท้ายก็สำเร็จ สุดท้ายก็เรียบร้อย ดีงามทุกอย่างทุกประการ วันนี้ยังมีช้อนสังรำขึ้นมาแล้วยังมีสุวิมลสังรำ ขึ้นมาถวายงานด้วยนะ สุวิมลก็ มาถวายงานและทำงานตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็สาธุอนุโมทนา แล้วก็ต้อง สรรสร้างคุณงามความดีให้สำเร็จด้วยกันในวันนี้ อันนี้วอร์มเครื่องอยู่สามเณรประดุกสามเณรภูเบศวอร์มเครื่องตลอดเลย ยังจะเอารถนี้ไปแข่งขันยังไงอย่างนั้นเลยแหละนะ วอร์มเครื่องไว้ตลอดเลยนะ สามเณรพร้อมเอาย่ามไปห้อยไว้ก่อนลูกนะ เอาย่ามห้อยไว้ก่อนนะ เอาหน้างานวันนี้ก็เห็นแล้วสมเกียรติเนี่ยช้อนสุวิมล ต้อยสมาน เอาขึ้นมาหน้างานแล้วนะ แล้วก็ หนึ่งเหมยแล้วก็บัญชาแล้วก็ดวงฤทัยได้ตามตามกัน ขึ้นมาแล้วก็แสงดาวตอนนี้ทีมที่ว่านั้นเขาขนอิฐอยู่ กำลังลำเลียงอิฐขึ้นรถนะ ขึ้นรถอยู่นะก็จะได้ช่วยกันและเชิดใจทนด้วย ช่วยกันจริงๆในวันนี้ หน้างานหน้าบุญของเราที่จะสำเร็จประโยชน์ในวันนี้ ก็เป็นสิ่งที่พระอาจารย์นำพาลูกศิษย์ลูกหาสร้าง มหาวิหารพุทธปรินิพพานอิฐมวลเบา บอกบุญแล้วบอกบุญอีก บางคนอาจจะว่าพระนี่ขี้ขอไม่ใช่นะ บอกบุญเรียกว่าทานกถาว่าทาน การสร้างบุญการสร้างวิหารมีอานิสงส์ ผู้ใดต้องการผลอานิสงส์แบบ ที่ว่ามานี้ก็ร่วมบุญร่วมกุศลกันได้ อันนี้เป็นพูดไปลอยลมไป ไม่ใช่การไป ถือขันเรี่ยรายหรือว่าบอก เรี่ยรายว่าต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้ก็ไม่ใช่ ตามจิตศรัทธา ตามวาสนาเติมบุญกัน พอที่จะเติมบุญกันได้มากน้อยก็มาเติมบุญเติมกุศลกัน เอาละนั่นนี่ก็ โอเริ่มดึงลอกขึ้นไปแล้วนะ เริ่มชักลอกขึ้นไปแล้วนะ โอ้โหต้องระมัดระวัง เมื่อกี้นี่มอเตอร์ไซค์ไม่ชีลงไปแล้วก็รถปิกอัพโผล่ขึ้นมา ต้องระวังกันให้มากๆนะเพราะว่า เวลาเขาขนอีกก็ต้องพุ่งขึ้นมานะ เอาละขึ้นมาแล้วหน้างานขึ้นมาแล้วทีละคนสองคนทยอยอิฐมวลเบามาแล้ว สามเณรก็เตรียมที่จะขนละเนี่ยมาละ รถขนมาแล้ว อันนี้ก็ช่วยละเริ่มมาละเริ่มมาละ รถวีโก้ของคุณวีรศักดิ์เสียงชอบผาแตงโมนี่ ก็ได้ใช้งานเหลือเกิน รถหกล้อของเติมชัยตะกรก็ได้ใช้งานเหลือเกิน <laughs> ใช้งานคุ้มค่าเสียจริงๆนะ ขนทั้งวี่ทั้งวัน กมลชนกขึ้นมาแล้วนะ ผาหนูขึ้นมาแล้วเสิร์ชขึ้นมาแล้ว ทยอยทยอย นี่พลังบุญแล้วก็แรงบุญถวายแรงกันทั้งนั้นเลย เป็นบุญเป็นกุศลและพวกช่างช่าง ช่างชอบก็สำคัญเพราะว่าช่างชอบจะเข้าแบบ ตั้งแบบเจ๋งนะ ก็ทุกคนก็ถวายแรงถวายงานกัน ให้สำเร็จผลลุล่วงไปด้วยดีด้วยกันแสงดาวก็เดินอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้าย ยังกับ คาง คางคกบวมยังไงอย่างนั้นมาแล้วนะ ช่วยกันนะ ทุกผู้ทุกคน อะไรเริ่มขนละ ขนลงตรงนี้ก่อนแล้วก็ได้ใช้งานก่อน ตรงนี้ก่อนเลย มาขนกันเลยนะช่วยกัน อันนี้ก็เริ่มละเริ่มขนละช้อนไปขับรถนะ ช้อนขับรถแสงดาวก็ ปีนป่ายเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็ สมเกียรตินะ ช่วยละนะสุวิมล สังรำแล้วก็สามเณร เอาชักลอกขึ้นตรงไหน ไม่เอาห้องนี้หรอ อ๋อได้ได้ได้ เอามาเลย อันนี้นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ เอาพาเลทมานี่ก่อนเอาพาเลทมานี่นี่ต้องลากขึ้นตรงนี้ ตรงนี้เลย อ่าพระอาจารย์ก็อำนวยความสะดวกอยู่บริเวณนี้ตรงนั้นเลยเพราะว่าตรงนี้ขึ้นตรงนี้ เอามาเรียงก่อน เรียงพร้อมที่จะขึ้นบริเวณนี้ก่อน อ่าเพราะว่าเดี๋ยวโอ เราก็ระมัดระวังด้านบนด้วยนะสุวิมล ต้องแงนแงนดูด้วยนะ บัญชาขึ้นมาแล้วนะ ออกกำลังกายกันหน่อย ออกกำลังกายต้านโควิด แสงดาวก็เต็มที่เลย อีกรถหนึ่งกำลังขึ้นมาส่งอิฐมวลเบา ร่วมบุญได้ก้อนละหนึ่งร้อยบาทหรือรถหนึ่งสองหมื่นแปดพันบาท ร่วมบุญกับอาตมาพระมหาธินาถได้ตามจิตศรัทธาของทุกๆท่าน คนละก้อนสองก้อน คนละนิดคนละหน่อย ก็จะพลอยสำเร็จไป อันนี้คือหน้างานเห็นกันจะๆเลยนี่คือการถวายแรง ถวายแรงถวายงาน เอา แรงนี้เป็นทุน เป็นบุญมาร่วมทุนกับพระมหาธินาถ สร้างเพื่อแผ่นดิน สร้างเพื่อแผ่นดินจริงๆมหาวิหารพุทธปรินิพพาน สร้างเพื่อเป็นประโยชน์อย่างกว้างขวาง ให้พุทธศาสนิกชนได้มีสถานที่สักการบูชา กราบไหว้และเป็นสถานที่ที่เด่นที่สุดก็คือลูกศิษย์มาถวายแรงมาร่วมกันทำ อนุโมทนาบุญกันนะใครว่างก็มา ใครว่างก็มามานอนวัดนะ ถ้าปลอดจากโควิดก็มานอนวัด แต่ต้องมั่นใจเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าตัวไม่ได้เกี่ยวข้องกับไทม์ไลน์ ที่เกี่ยวข้องกับพวกโควิดนะ ถ้ามั่นใจอย่างนี้เราก็สามารถที่จะ ร่วมสร้างร่วมทำกับอาตมาพระมหาธินาถได้ อันนี้ก็เป็นแรงทุกคนในช่วยกันหนุนหนุนขึ้นมา ทุกท่านนะ ก็ลูกศิษย์ลูกหามาอย่างนี้ก็ชื่นใจก็เหมือน เหมือนพ่อเห็นลูกนั่นแหละนะทำการทำงานเก่งหากินเป็น อันนี้ก็เหมือนพระครูบาอาจารย์เห็นลูกศิษย์หาบุญหากุศลเป็น ทำบุญทำทานทำสมาธิภาวนาเก่งก็มีความชื่นใจ มีความดีใจ ในการบุญการกุศลที่ ลูกๆได้ทำกันให้เป็นประโยชน์จริงๆพูดอย่างนี้มันซึ้งใจนะมันเป็นความลึกซึ้งในหัวใจ ในการกระทำของเราของท่านทุกๆผู้ทุกๆคน ที่จะได้สำเร็จผลสำเร็จประโยชน์อย่างยิ่งขึ้นไปมากมายทีเดียว อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคน นี่ก็คืองานหน้างานประมาณอย่างนี้ให้เห็น แบบนี้ทุกคนก็จะได้เห็นหน้างานแบบนี้ และงานของเราวันนี้ก็จะไปอีกยาวๆเลยทีเดียว ก็อนุโมทนากับหลายๆท่านที่ติดตามรับฟังอาตมาพระมหาธินาถ ทั้งคลื่น เอ เอ็ม หนึ่ง ศูนย์ศูนย์แปด วปทสามโคราชคลื่น เอ เอ็ม หนึ่งสองห้าหนึ่ง จสสามร้อยเอ็ด หนึ่งสี่ศูนย์สี่ จสสี่ยโสธร ห้าหกเจ็ด จชจสห้าชัยภูมิ ขอบคุณที่ท่านรับฟังพี่น้องจากชัยภูมิได้ยินใช่ไหมร้อยเอ็ดยโสธร ได้ยินหรือเปล่าสิ่งที่พระมหาธินาถพระลูกพระหลานพูด พระพี่พระน้องของท่านทั้งหลายนั่นแหละ พระเล่าวพระอีสานนี่แหละ พระจมูกบี้ดังแบนนี่แหละ ผาหนูเอาปูนเข้ามาแล้วนะผาหนูเอาปูนเข้ามาแล้ว ได้เตรียมแล้ว ปูนมาเตรียมแล้ว อันนี้ก็คือเรี่ยวแรงและงานนะ วันนี้มือปั่นปูนมือฉมังมาแล้วนะหน่อยภรรยาชอบนี่เขาจะปั่นปูน ปั่นจน นิ่ม <laughs> ปั่นปูนเนี่ยมันก็เหมือนปั่นหรือว่ากาแฟปั่นหรือชาเขียวปั่นเรียกว่าปั่นจะเป็นมูล อย่านึกว่าจะทำง่ายๆนะ ปั่นปูนนี่ก็ไม่ต่างอะไรกับปั่นชาเขียว ปั่นระดับนี้ปั่นระดับสตาร์บัคเลย ปั่นจนเป็นมูลนะปั่นจนเป็นมูลปั่นจน ละเอียดนะ แล้วก็เวลาไป ก่อมันก็จะเข้ากันปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ เชื่อมสัมพันธ์กันง่ายๆนะ แล้วปั่นจนได้ ได้เนื้อได้น้ำ ปั่นจนได้ดีจริงๆนะ และการก่อก็สำคัญจริงๆก็ ทุกคนก็ได้ก่อได้ทางได้สร้างได้ทำกัน เวลาก่อบัญชาเวลาก่อนี่ปูนนี่แค่แปะๆนะปาดบางๆนะ
ครับผม
เพราะว่าเรียกว่าปูนกาวอย่าไปใส่เยอะ
เมื่อวานใส่บางๆ
เออบางๆซ้ายขวานะ มันก็จะอยู่ของมันแล้วก็ประหยัดด้วยนะ นี่ช่วยกันนะบัญชาก็สองวันนี้แล้วนะ สองวันสามวันนี้แล้วนะ แล้วก็ หนึ่งเหมยก็เหมือนกันนะ อ๋อเสือช้างไทยขึ้นมาแล้วด้านโน้นเชิดใจทนขึ้นมาแล้ว อนุโมทนาสาธุส่วนสมานต้อยเพียคันธาเนี่ยเขา มาแต่เช้ามาจังหันอยู่แล้วแล้วเตรียมอะไรอะไรต้องมีอะไร เขาจะต้องเตรียมอาหารที่พระอาจารย์สั่งให้ถวายพระทุกวัน พระอาจารย์ก็เป็นเจ้าภาพเลี้ยงถวายพระของพระอาจารย์เองทุกวันเหมือนกัน ไม่ได้มีแต่ญาติโยมทำบุญดอกเด้อพระก็ทำบุญกับพระ กับโยมคือกันนะ ทำทั้งกับพระทำทั้งกับโยมเหมือนกันทำกับโรงพยาบาล สถานที่อื่นไม่ใช่ว่าสร้างแต่วัดแต่วาแล้วไม่ได้ดูดำดูดีอะไรเลย ในหมู่บ้านเนี่ยศูนย์เด็กเล็กอาตมาก็ทำ ถนนบุดาโรดยี่สิบแปดล้านก็เทปูนขึ้นมา ศูนย์ยาของหมู่บ้านก็ทำ ที่บริจาคให้หมู่บ้านเขาไม่มีที่สาธารณะก็ ก็ทำให้หาให้ให้พี่จันบริจาคให้ โรงพยาบาล และเครื่องมือแพทย์เครื่องช่วยหายใจโรงพยาบาลจุฬา โรงพยาบาลสูงเนิน หรือว่าอนามัยหรือว่าโรงพยาบาลที่เป็นศูนย์ส่งเสริมสุขภาพก็ทำ ตรงไหนเราทำได้เราก็ทำหมดนั่นแหละ ไม่ใช่ว่าสร้างแต่วัดแต่วาแล้วไม่ทำประโยชน์อื่น ก้มหน้าก้มตาทำอย่างเดียวไม่ดูดำดูดีประชาชนญาติโยมเขามีความทุกข์เดือดร้อน เพราะโควิดก็เป็นห่วงเป็นใยอะไรทำได้ก็ทำเหมือนกัน ไม่ได้ละเลยเพราะว่าเขากับเราก็คืออันเดียวกัน เขาตายเราก็ตาย ไปด้วยกันเขารอดเราก็รอด ก็ต้องช่วยกันดูแลกัน ภาคเพียรพยายามให้สำเร็จ ตามเป้าประสงค์ร่วมกันร่วมกัน อันนี้คือบุญคือกุศลที่เราจะทำกันให้สำเร็จณวันนี้ณเวลานี้ เรียกสามเณรมาเรียกสามเณรมาอยู่ไหน สามเณรสองตนน่ะเรียกสามเณรมา สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคน ขออภัยพระอาจารย์พูดไปก็บางทีตะโกนด้วย สั่งงานสั่งการไปพร้อมเลยนะ เพราะว่าก็ไกลๆว่าเป็นผู้ดูดูดูหน้างานอยู่ อยู่บ่อยกว่าหมู่ อยู่นานกว่าเพื่อน อยู่เยอะกว่าเขานะ เรียกว่าขึ้นมา ก็มาสั่งการสั่งงานตรงโน้นตรงนี้ นั่นเขานั่งรถไปขนกันละก็เหนื่อยเหมือนกันนะ เหนื่อยอ่อนเพลียเหมือนกันนะ สาธุ สามเณรสามเณร อันนี้ดึงเลยแหละดึงขึ้นไปต้องขึ้นไปข้างบนคนหนึ่ง มีใครขึ้นไปคนหนึ่งด้านบน สามเณรเดี๋ยวเตรียมการลูก เชิดใจทนไปไหนเชิดใจทน สุวิมลเชิดใจทนไปทางไหน เชิดใจทนต้องขึ้นหนึ่งบนนี้คนหนึ่ง เชิดเขาจะเข้าใจเพราะว่าเขาทำทุกวัน วันนี้เรามีแผนการยังไงบ้างในงานของเรา วันนี้จะขนอีกเป็นรถขนหมดไหม วันนี้จะขนหมดไหม
ต้องมีคนยก
ต้องมีคนยกให้ วันนี้ตั้งแผนการไว้ยังไงจะเอากี่ก้อน
เปลี่ยนรถใหม่ครับ
เปลี่ยนรถใหม่ อ่ารถที่ใช้อยู่มันเป็นยังไงที่เข็น สภาพพร้อมไหมล้อพร้อมไหม ดอกยางหมดยัง
ยังครับ
เออ เราทำเป็นบุญเป็นทานนะลูกนะ ระทัดซานีบยายโต เหมือนรถมันมีสี่ล้อ คนเราต้องมีทาน การให้ปิยวาจาพูดจาดีๆอัตถจริยาประพฤติประโยชน์ ทานันจะเปยวัชชันจะอัตจาจยายทะสามานันตาเป็นคน เสมอต้นเสมอปลายทำความดี เราเคยสวดมนต์ไหว้พระเราก็สวด เราเคยทำดีอย่างไรเราก็ทำดีให้ยิ่งไปกว่านั้นนะ เหมือนรถมันมีสี่ล้อมันถึงจะไปได้วันนี้เราก็มีทาน การให้เสียสละนะ แล้วก็ ประพฤติประโยชน์อัตถจริยา ทำให้มันดีให้มันสำเร็จ ลุล่วงไปด้วยดีด้วยกัน สมเกียรติเริ่มแล้วที่จะผูก อันนี้ขึ้นไปเริ่มแล้วแล้วก็ ด้านบนโน้นโอก็เตรียมการแล้ว วันนี้เราจะให้สามเณรเข็นอิฐ เข้าไปด้านในด้านใดนั้นด้วยนะ นี่นี่การดึงตรงนี้แหละที่มันไม่ง่ายเลย อ่าที่มันไม่ง่ายเลยเพราะว่ามันต้อง ใช้แรงแล้วก็กำลังแขนกันเยอะ อ่าไม่ใช่น้อยๆเลยทีเดียวนะ อ่าเชือดขึ้นข้างบนไหวนะ อ้าวแขนไม่ใช่ลอยหมดแล้วดิ เออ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  เชือดก็เอา อ่าไปขึ้นไปลูกขึ้นไปอ่าขึ้นไปขึ้นไป เชิดนะภูมิใจถามว่าไหวไหมน้ำตาไหลเลย ภูมิใจที่ได้มาช่วยทำเห็นไหม ผู้ที่มีแบบนี้ก็มีอยู่ในโลกนะ ผู้ที่ซึ้งใจกับบุญกับกุศลกับการทำดีๆ ซาบซึ้งเรียกว่าน้ำตาไหลแบบนี้นั่นเรียกว่าน้ำตาที่มีคุณค่า ไม่ใช่มาร้องไห้ตามกันโดยที่ไม่สร้างบุญสร้างกุศลอะไรไว้ แล้วมาตายแล้วก็มาร้องไห้ตามกันโดยไม่ทำอะไรดีๆเอาไว้บนโลกนี้หรือกับตัวเองบ้างเลย ร้องทำไมนะร้องเพื่ออะไร <laughs> ก็เมื่อมีชีวิตอยู่ไม่สรรสร้างความดีงามนั้นเอาไว้ เชิดก็เป็นผู้หญิง เอาปีนขึ้นไปละนะปีนขึ้นไปละ นี่คือหน้างานหน้าบุญอ่ะพี่แจนก็เข้ามา ในหน้างานเช่นเดียวกันมาดูมาชม สิ่งต่างๆในมหาวิหารพุทธปรินิพพาน สร้างด้วยมือเรา สร้างด้วยใจเรา สร้างด้วยสติปัญญาของพวกเราทุกท่านทุกคน อ่าก็จะถึงดูก็ดูผู้หญิงก็ปีนป่ายขึ้นไปยังไม่มีบันไดนะ เกาะตัวเองขึ้นไปก็กำลังแขนก็ต้องดีเนาะนะเห็นไหม เชิดก็เป็นผู้หญิงก็จะปีนขึ้นไปขึ้นไป ถึงบอกว่าได้มากได้น้อย ก็ไม่สำคัญสำคัญที่ลูกศิษย์ลูกหาปลอดภัยนี่แหละ ลูกศิษย์ลูกหาได้ทำงานด้วยความปลอดภัยแล้วก็ได้บุญด้วยความชื่นใจ ปลอดภัยแล้วก็ชื่นใจ ให้สำเร็จรุ่งไปด้วยดีด้วยกันนี่คืออัปเดตจารึกเอาไว้ในวันนี้ ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พักเช้าๆก่อนเที่ยงพระอาจารย์ลงมาดูงานหน้างานเป็นอย่างนี้ขอเจริญพร